กางเกงเราไปไหน เข้าใจ
ทำไมเนี่ยผมเขาไม่ฟังคนไม่สะอาดเลย
ใครมีกิฟต์อีกสักอันหนึ่งไหม
ในกระเป๋าสีขาวหนูเจ๊เต็ม
น้อยเหรอลูก
อืม
ไม่ต้องน้อยหรอก
สับสนในตัวเอง ไม่เข้าใจตัวเองมัน
แล้วจริงๆเราเป็นคนเรียบร้อยป่ะ แต่เจ๊ว่าแทบไม่ใช่คนเรียบร้อย
อืม
สำหรับเราเราคิดว่าแท็บเป็นคนเรียบร้อยแท็บเป็นคนคิด รู้จักกาลเทศะมากกว่า
แทบใช่ ไม่งั้นหนูทำงานกลางคืน
คือ
แบบนั่งอยู่บนเวทีแล้วร้องเพลงให้คนฟัง ไม่ได้
แท็บไม่ได้ถึงกับเป็นคนเรียบร้อยแต่แท็บไม่ใช่คนที่ผ่านอะไรที่ทำให้แบบใจมันกร้านอะ
มันไม่ใช่อยากแท็บอย่าคิดอย่างนั้นว่าอย่าวางบล็อกไว้อย่างนั้นดิ
มามากอะ ไม่คือเข้าใจป่ะว่าคือมาถ้าหมายถึงคนที่จะแสดงออกแบบถึงความมั่นใจได้อะคือมันต้องผ่าน
ไม่จำเป็น
อะไรที่
บางคนมันเป็นอย่างนี้แต่เกิดอะ
บางอย่างคือพื้นฐานของครอบครัวแท็บด้วยมันอะไรหลายอย่างที่แท็บที่มันสั่งสมมาตั้งแต่เด็กมันไม่ได้ทำให้แบบแท็บเป็นคนกล้าขนาดนั้นเว้ยเออคือแม่แท็บอะเลี้ยงแท็บแบบ
เรียบร้อย
เออเลี้ยงแท็บแบบไข่ในหินในขณะเดียวกันแม่แท็บก็เป็นคนเปรี้ยวซะเองอะไรอย่างเงี้ยเออแท็บก็เลยแบบ
งงงใช่ไหม
เอองงๆอ่ะเออ
เห็นในสิ่งที่แม่เป็นแล้วก็สิ่งแล้วก็ได้รับจากสิ่งที่แม่สอนให้เราเป็น
เออ
ก็เลยครึ่งครึ่งกลางๆใช่ไหม
เออแล้วคือ ไม่รู้ดิแทบไม่ได้ผ่านชีวิตมามากขนาดนั้นในการที่แบบ ไม่รู้อ่ะ
หนูว่านะเจ้เหมือนที่หนูเป็นหนูก็มีสองบุคลิกในคนเดียว
พี่ไม่ได้มีสองบุคลิกในคนเดียวเว้ยพี่แค่แบบ พี่ไม่ได้สับสนนะไม่ได้สับสนว่าแบบบาง part ฉันอยากจะเป็นอย่างนี้บาง part ฉันอยากจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าพี่แค่จะบอกว่าพี่ไม่ได้แรงขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้เรียบร้อยขนาดนั้น นึกออกว่า
ถ้าถามว่าเจ้ทำดีไหมหนูว่าเจ้ทำดี
เออพี่ไม่ได้สนใจเรื่องว่าทำโชว์ดีหรือเปล่าอ่ะแต่แค่แบบสับสนว่าแบบ
แต่ที่พี่ก็เป็นฮีโร่ในโซนนี้
เอ๊ยยังไง โอ้ยเตวงอีกแล้ว
เรียนจากบอล วงแตก วงแตกไป
เตวงอ่ะ
คือแต่งงที่ครูพูดเหรอหรือว่ายังไง คือที่ครูพูดนะหมายถึงว่ามันมีสองแง่ไงแง่หนึ่งคือเรากักอยู่คือเราสามารถทำเขาเรียกอะไรทำโชว์ให้มันแรงกว่านี้ได้อีก
แต่ก็อย่างที่บอกว่าแทบก็ไม่รู้
แต่ว่าตอนนี้มันออกมาเท่านี้กับอีกอันนึงคือ แท็บทำได้เท่านี้สุดๆของแท็บแล้ว
เปล่า ที่เราเข้าใจที่ครูพูดไม่ใช่ความหมายว่าอย่างนี้ คำที่ครูพูดคือ ตัวตนที่คนมองแท็บอะ นึกออกปะลูกแท็บไม่ใช่คนเรียบร้อย
อืม อืม
เข้าใจที่หนูเข้าใจที่พี่พูดใช่ไหม
อืม
แต่เวลาแท็บขึ้นเวทีอะ แท็บยังซ่าไม่สุด
อืม
เพราะว่าคือสมมติว่าคน มีโปรดิวเซอร์คนหนึ่งจะจับแท็บไปทำเพลงอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขามองแท็บว่าโอเค look ภายนอกแม่งมั่นมาก แต่ตอนขึ้นเวทีแท็บยังไม่สุด
อืม
นี่คือสิ่งที่เขาพูดให้แท็บฟัง
อืม
คือเหมือนว่าในเมื่อคนมองแท็บว่าแท็บเป็นคนที่มั่นแล้วอะลูกนึกออกปะพอขึ้นเวทีอะแท็บก็ต้องสุดๆให้คนเห็นไปเลยอะไรอย่างนี้ไง
อืม
ในอันนี้คือสิ่งที่เจ๊คิดว่าเขาพูดถึงนะ
อืม อืม
ว่าอยากจะเห็นแท็บแบบ เต็มเหนียวกว่านี้คือเต็มเหนียวเพราะว่าคือด้วยความที่ลุคมั่นมากไงนึกออกปะคือมั่นกว่าคนอื่นเยอะอะ
แต่แล้วเขาที่เขาพูดคือถ้าสมมติว่าแท็บทำได้เท่านี้ใช่ปะ
อืม
เขาก็จะพยายามช่วยพุชให้แท็บทำได้ขนาดนั้น
ทำให้ แค่นั้นเอง
หนูว่ามันไม่ได้เรียกคำว่ากล้าหรอกนะถ้ามั่นใจแล้วต้องทำเซ็กซี่ขนาดนั้นอ่ะแล้วหนูก็
อืม
บางทีมันคือการแสดง
ทำได้อะพี่
ใช่ใช่
อ่ะมันไม่จำเป็นต้องคนอย่างนั้นเออมันไม่จำเป็นเออ
แล้วหนูชีวิตหนูก็เพิ่งมา 18 เองหนูมีแฟนมาแค่จริงๆจังๆคนเดียวเองนะปีเดียวเองด้วย เออหนูว่ามันไม่ได้หนูเที่ยวผับหนูเที่ยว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 แค่ครั้งเดียวเองนะ มันไม่ได้หมายความว่ามันต้องกล้าแล้วมันถึงจะสุดได้มากกว่านี้นะ
แต่มันเหมือนหมายถึงการแสดงที่มันต้องมั่นใจมากกว่านี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ว่าด้วยเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ไม่รู้นะเราก็เดาเอาไปเรื่อย
นิวซี่ อยากเล่นเรื่องนี้จังเลย หาอะไรเล่นดีอ่ะ
มีขวดน้ำเย็นๆอยู่ขวดนึง
อันนี้ของแทมหมดเลยค่ะสะสมไว้หลายวัน ชอบลืมเอาไปกิน ว่าเราก็ถ่ายเทซะหน่อย
คำเต่าอ่ะ
อืม
ขึ้นแรกแล้ว
แต่เจ๊ว่าแท็บมั่นว่ะ คอนเสิร์ตอะ เราก็ว่าน้องโอนะ
มันยังไงอะ
ก็มันแบบกล้าลูก มันแบบรอแต่ง
สำหรับเราท่าทางแฮปปี้สุดแล้วอะ อย่างที่เราพูดกับเจ๊อะ
เตะเตะสักทีนึงมันแบบรอแต่ง เตะมุมตลอด
แต่นี่เรามันต้องเตะอย่างนี้ลงมาแล้วก็ หน้า
เคลียร์ดิเคลียร์นี่เคลียร์น้อง
ที่น้องสูงไปแต่ไม่ได้
โอ้โหเมื่อกี้ขากับแขนนะ มันแบบรอแต่งเฮ้ย โอ้ย ไม่มีความแต่งจริง
ซึ่งเดี๋ยวนี้มุกเขาเริ่มแบบพัฒนาแล้วนะ
เขาพัฒนา
ตั้งแต่ พี่เขาพี่อะไรนะพ่อแม่พี่
พี่ไปเจอที่ไหนเจอในโถส้วมไหมเนี่ย
นะ
เปล่า เฮ้ย เตะซะเลย
ซานตาคลอส
เจอที่ไหนนะ
มัน
ซานตาคลอส
อันนี้ไม่ผ่านอันนี้ไม่ผ่าน
อันนี้ไม่ผ่านมุกนี้ไม่เอาไม่เอา ไปคิดมาใหม่แก๊สนี้คิดมาใหม่
ถ้ายกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆนะ
พูดมาเลย
คนการแต่งตัวของคนเราอ่ะมันก็แสดงให้เห็นถึงจิตของคนจิตใจของคนคนนั้นอ่ะ
อย่าคิดมากขนาดนั้นดิ
นึกออกปะ ไม่มันเป็นเรื่องปกติที่คนเรามองข้ามเว้ยแต่มันสัมผัสได้จริงคนที่แต่งตัวหลวมๆแบบลุงลังลุงลัง เพราะคือคนไม่มั่นใจ คนที่มั่นใจจะแต่งตัวฟิตๆสีแรงๆอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ แต่อย่างน้อยๆทฤษฎีนี้ใช้ไม่ได้กับเราเพราะเราเป็นคนแล้วแต่อารมณ์บางวันเราอยากแต่งเซ็กซี่เราก็อยากแต่งแล้วก็แต่งถ้าบางวันเราอยากแต่งโก้ๆก็แต่งซึ่งเป็นช่วงๆถ้าเบื่อก็คือเบื่อ
เออ แต่ก็เป็นเหมือนเจ้นะเจ้ก็ใส่กระโปรงเว้ย
มันแต่ว่าเราไม่ได้ไง
มันก็ขึ้นอยู่กับ
มันใช้ได้กับมนุษย์ทั่วไปแต่ใช้ไม่ได้กับศิลปินจริงๆไม่มีตรงทฤษฎี
อะไรหรอ